สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนเสื้อคอกลมตัวนี้นะคะให้เป็นคอวี อันนี้นะคะเราจะทำเป็นคอเหลี่ยมหรือว่าเป็นคอวีหรือว่าเป็นคอแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถ้าเราจะทำเป็นคอวีนะคะ เราจะต้องหาความลึกของคอนะคะ แล้วก็วัดจากด้านข้างลงมาได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเซนนะคะ แล้วแต่ความชอบ วัดอย่างนี้นะคะ วัดลงมา หรือใครจะเอาลึกกว่า ยี่สิบ เซนก็ได้นะคะ ดูที่ความพอใจของคนใส่เป็นหลักนะคะ บางคนเขาก็ไม่ชอบเสื้อคอกว้างนะคะ บางคนเขาก็ชอบนะคะ ต้องดูที่ความพอใจของลูกค้าเป็นหลักนะคะ พอเรากำหนดคอวีได้แล้วนะคะ เราก็จะมากัดเข็มหมุด ตัวนี้จะง่ายนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นงานซับในนะคะ งานซับในจะทำง่ายกว่า งานที่เป็นสาบหลบหรือว่าไม่มีสาบนะคะ เพราะอันนี้เป็นงานซับในเราก็สามารถเย็บกับซับในออกมาก็เป็นรูปคอได้เลยนะคะ
Poor baby.
พอเราตัดเจียนรอบคอได้แล้ว เราจะกลับนะคะ แต่ถ้าเราหาตำแหน่งกลับไม่ได้ ตัวนี้เราจะต้องล้อตรงแขนเสื้อนี้ออกมานะคะ เพื่อที่เราจะกลับด้านในออกมาเย็บนะคะ
It's through. Now I know what I gotta do. Mm. I could be a good girl, keep quiet for you.
ล้อแค่ฝั่งเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะมากลับตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเย็บรอบคอ อันนี้จะเป็นการเย็บเนาไว้ก่อนนะคะ การเย็บตรงนี้จะต้องปรับได้ให้ถี่พอประมาณนะคะ ไม่งั้นคอจะแตกได้ง่าย กัดเข็มหมุดตำแหน่ง วี เราไว้นะคะ
Going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
เย็บตะเข็บให้เสมอกันโดยรอบนะคะ ไม่งั้นคอมันจะเบี้ยวได้นะ
Think I'll be a bad girl, have fun with you. Mm. I might peel you back until I find what I need.
ตรงวีแหลมนี้นะคะ เราจะต้องลงมุมให้ได้มุมนะคะ แล้วก็หัก
A hard pill to swallow.
คอจะสวยไม่สวยอยู่ตรงขั้นตอนการเย็บหัก มุมแหลมตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำสองข้างให้เสมอกัน รอบคอเราก็จะออกมาสวย ดูตรง วี นะคะ ถ้าเกิดว่า เราเย็บสวยแล้วเราก็ขีบ ขีบให้เกือบถึงเส้นได้นะคะ เกือบถึงเส้นได้แต่ไม่ถึงนะคะ เย็บซ้ำอีกหนึ่งรอบ
On second thought, don't tell me.
กลับออกมาก็จะได้คอวีประมาณนี้นะคะ แต่ เนื่องจากมันเป็นงานที่เราไม่ได้ปิดเกล็ดคอนะคะ เราจะตัดไหลลง ข้างละนิดหน่อยนะคะ
Don't you know you're
ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ไม่ถึงก็ได้นะคะ ดูที่ความเป็นไปได้ของเนื้องานนะคะ หนึ่งตีนผีถึงหนึ่งเซนประมาณนั้นนะคะ ราคาทำคอเสื้อนะคะ ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่หกสิบบาท แปดสิบบาท เก้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ
Is that a hard pill to swallow?
ตรงไหล่เนี่ยเราจะต้องเลาะซับในกับ ตัวนอกนะคะ ออกจากกันแล้วก็เย็บ เก็บไม่ต้องเยอะนะคะ ดูที่ความเป็นไปได้ของเนื้องาน ว่ามันอ้ามากน้อยแค่ไหนนะคะ
Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. Mm. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take, so you're left hollow.
ก็ทำการเย็บตัดไหล่นะคะ
Hard pill to swallow.
I have a reason why I'm going for the kill till you're
ทำการเย็บวนรอบคอนะคะ เพื่อที่จะให้คอเขาตึงขึ้นนะคะ การทำงานแบบนี้จะต้องมือเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้ามือเราหนักเราจะไปดึงย้วยตรงคอเขามันก็ยิ่งจะทำให้คออ้ามากขึ้นนะคะ
Think I'll be a bad girl, have fun with you.
หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเทปที่เป็นเทปกันย้วยก็สามารถใช้ได้นะคะ
Till I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I, I till I have a reason why I'm going for the kill till you're left hollow.
พับคิ้วรอบคอนะคะ ปัดตะเข็บไปทางซับใน
Poor baby. Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me. Blue color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry.
พอเราได้งานออกมาแล้วเราก็ทำการเย็บแขนกลับคืนนะ คะ
But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby,
โค้งสามเส้นรอบแขน
poor baby. Use everything I gave
ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เสื้อคอกลมเป็นคอวีประมาณนี้นะคะ
you. Now I know what I gotta do.
Mm, I could be a good girl.